Penny Hardaway นะครับหนึ่งในสุดยอด point guard ในยุค เก้าสิบ เป็นคนที่ใครหลายคนคิดว่าจะมาแทนไมเคิลจอร์แดน แต่ว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวน ใครหลายคนเนี่ยอยากให้ทำคลิป Penny Hardaway ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าเกิดไม่ทัน แต่ไล่ศึกษาประวัติมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะมาสรุปชีวิตของ Penny Hardaway แบบเป็นไทม์ไลน์ชีวิตเขาจะเดินทางไปแบบไหน ไปรับฟังพร้อมกันนะครับ
ใต้แป้น Story
Penny Hardaway นะครับเกิดในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เขาเกิดที่เมืองเมมฟิส ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยเขาเริ่มเล่นบาสตั้งแต่ยังเด็กนะครับ แม้ว่าตอนเด็กเนี่ยจะชอบอเมริกันฟุตบอล แต่พอหันมาเล่นบาสเกตบอลเนี่ยก็เล่นได้ดีมาก เขาเป็นตัวแทนจูเนียร์โอลิมปิกของทีมชาติสหรัฐอเมริกา และก็อยู่ในค่าย วาย เอ็ม ซี เอ หลังจากโดดเด่นในชีวิตในวัยเด็กนะครับ ในระดับ high school เขาเล่นอยู่ Treadwell High School ซึ่งที่นั่นเนี่ย Penny Hardaway โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆ เขามี สามสิบหกจุดหก คะแนน สิบจุดหนึ่ง rebound หกจุดสอง assist สามจุดเก้า steal สองจุดแปด บล็อก และก็ทำคะแนนสะสมสูงถึง สามพันสามสิบเก้า คะแนน ทำให้ Penny Hardaway เนี่ยพาโรงเรียนของตัวเองกลายเป็นโรงเรียนระดับ top ของประเทศ กลายเป็นโรงเรียนที่มีผลงานที่น่าประทับใจ ผลงานของเจ้าตัวเนี่ยก็โดดเด่นเช่นกัน พอเข้าระดับมหาวิทยาลัย มหาลัยเก่งๆเนี่ยก็ลุมยื่นข้อเสนอลุมให้ทุน แต่ว่า Penny Hardaway เลือกเรียนที่ Memphis State University เขาเลือกเรียนมหาวิทยาลัยใกล้บ้านนะครับ ที่นั่นช่วงแรกเนี่ยเขาอาจจะมีผลการเรียนทำได้ไม่ดีนัก แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาผลการเรียนดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นคนที่โดดเด่นทั้งการเล่นบาสและก็การเรียน คะแนนสะสมสุดท้ายก่อนจะเข้า draft เอ็น บี เอ เนี่ยเขามีเกรดสูงถึง สามจุดสี่ เลยทีเดียว เรียกว่าเรียนดีกีฬาเด่น ส่วนการเล่นบาสเนี่ยในปีที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัว เขามี ยี่สิบสองจุดแปด คะแนน แปดจุดห้า rebound หกจุดสี่ assist สองจุดสี่ steal แล้วก็ หนึ่งจุดสอง บล็อก ต้องบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมในระดับมหาวิทยาลัย จนภายหลังเนี่ยทีมได้ทำการ retire เสื้อให้ เมื่อเขาเรียนที่มหาวิทยาลัยแบบเต็มอิ่มละ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เข้า draft สู่ เอ็น บี เอ ใน เอ็น บี เอ นะครับ Penny Hardaway เนี่ยถูก draft ในปี หนึ่งเก้าเเก้าสาม เขาถูก draft โดยทีม Golden State Warriors ก่อนจะเทรดแลกกับคริสเวเบอร์ แล้วก็ Penny Hardaway เนี่ยย้ายมาอยู่ที่ Orlando Magic ในปี rookie เขาได้มาเล่นคู่กับชิคิวโอนิลแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงของสโมสร จากสโมสรที่ไม่สามารถผ่านเข้ารอบเพย์ออฟได้ เมื่อเพนนีมาผนึกกำลังกับ Shaq เขาเป็น rookie ที่ทีเด็ดและก็เล่นได้เลยทันที ในปีแรกเนี่ยเขาเป็น point guard เขามี สิบหก คะแนน หกจุดหก แอสซิสต์และ ห้าจุดสี่ rebound พา Orlando Magic ผ่านเข้ารอบเพย์ออฟ ผลงานส่วนตัวเนี่ยเขาติด rookie first team และก็เป็นหนึ่งใน rookie ที่น่าจับตามองมากๆ การ run เกมการจ่ายบอล ไอ คิว ของเขาเป็นอะไรที่น่าหลงไหล ในปีที่สอง เรียกว่าเป็นปีระเบิดแตกของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ ในปีที่สองเนี่ยเขาพา Orlando Magic เป็นทีม top top ของฝั่งตะวันออก สามารถผ่านเข้ารอบเพย์ออฟได้ และก็ในเพย์ออฟทีมชุดนั้นเนี่ยแข็งแกร่งมาก เพนนีคู่ Shaq ไล่ตบบอสตันเซลติก ไล่ตบชิคาโกบูลชิงแชมป์สายกับอินเดียนาเพเซอร์ยุคมิลเลอร์ ก็สามารถชนะผ่านมาได้ ก่อนที่ในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะต้องไปเจอกับฮิวสตันล็อกเก็ต ตอนนั้นเนี่ยมีฮาคิมออลาจูวอนซึ่งเป็นกำแพงก้อนโตยังไม่สามารถผ่านไปได้ แต่ถือว่าเป็นคู่หูที่เล่นกันมาสองปี พาทีมทะลุเข้ารอบชิง ก็มีผลงานที่โดดเด่นนะครับ ในฤดูกาลต่อมาเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหก Penny Hardaway ยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง เขามีฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในอาชีพ เขามี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คะแนน เจ็ดจุดหนึ่ง แอสซิสต์และ สี่จุดสาม rebound เขาพา Orlando Magic ชนะ หกสิบ เกม และแพ้เพียง ยี่สิบสอง เกม เขาผ่านเข้ารอบไปถึงรอบชิงแชมป์สาย ไปเจอกับชิคาโกบูลแต่ในปีนั้นเนี่ยไมเคิลจอร์แดนกลับมาเล่นแล้วปีก่อน และก็อยู่ในร่างทอง สามารถตบ Orlando Magic ไป สี่ต่อศูนย์ เกม หลังจากนั้นมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ยุคทองของ Penny Hardaway มันจบลงอย่างรวดเร็ว ชาคิลโอนิลคู่หูของเขาได้ย้ายไปสู่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ Penny Hardaway รับบทเดอะแบกเต็มตัว เขายังสามารถพาเมจิกผ่านเข้ารอบเพย์ออฟได้ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และก็ไปตกรอบแรก แพ้ไมอามี่ฮีท หลังจากนั้นเนี่ย ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เป็นต้นมา Penny Hardaway ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขามีอาการบาดเจ็บเข่าซ้ายรบกวนตลอดเวลา ทำให้การเล่นของเขาเนี่ยจากที่เล่นสม่ำเสมอ ลดระดับลงเหลือ ห้าสิบ กว่าเกม ลดระดับลงเหลือแค่ สิบเก้า เกม แล้วก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน และชีวิต Penny Hardaway เนี่ยหลังจากเจอการบาดเจ็บเล่นงานเนี่ยเขาก็เจอมรสุมอีกหนึ่งลูก เมื่อทีมมองว่าเขาไม่น่าจะไปต่อได้ ทีม Orlando Magic ตัดสินใจพาทีม เทรด Penny Hardaway ไปสู่ Phoenix Suns ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพัน หลังจากนั้นเนี่ยเขาไปเล่นคู่เจสันคิด แล้วก็ในปีแรกเล่นได้ดีหน่อย มี สิบหกจุดเก้า คะแนน แล้วก็ ห้าจุดสาม แอสซิสต์ ยังพอมีความหวัง หลังจากนั้นอาการบาดเจ็บเข่าซ้ายก็เล่นงานเขาตลอดเวลา ฤดูกาลถัดมาเขาได้เล่นแค่ สี่ เกม หลังจากนั้นเนี่ยฟอร์มของเขาก็สาละวันเตี้ยลง แล้วก็ในปี สองพันสี่ Phoenix Suns ก็แบกไม่ไหว ตัดสินใจเทรด Penny Hardaway ไปสู่นิวยอร์กนิก ที่นิวยอร์กนิกเนี่ยคิดว่าจะดีขึ้น แต่ก็เล่นได้แค่กระปิบกระปอย เล่นได้แค่ครึ่งฤดูกาล ฟอร์มการเล่นจาก ยี่สิบ คะแนน ลดเหลือ เก้าจุดหก คะแนน แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า แอสซิสต์ แล้วเพนนีเนี่ยก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดเวลา จนเขาเนี่ยตัดสินใจ retire ในปี สองพันหก ถึงปี สองพันเจ็ด ก่อนที่เขาจะกลับมาเล่นที่ไมอามี่ฮีทในปี สองพันเจ็ด กับปี สองพันแปด แต่เล่นได้แค่ สิบหก เกม สุดท้าย Penny Hardaway ต่อสู้กับอาการบาดเจ็บไม่ไหว เขาตัดสินใจ retire ในปี สองพันแปด นะครับ ผลงานเด่นๆของ Penny Hardaway ที่น่าประทับใจ เขาเป็นออลสตาร์ สี่ สมัยติดในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถ้าไม่เจ็บ ออลสตาร์ยาวๆตลอดอาชีพ และก็ติด All เอ็น บี เอ First Team สอง ครั้ง ติด All Rookie First Team หนึ่ง ครั้ง ได้เหรียญทองโอลิมปิกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เรื่องต่อมานะครับ แวะมาดูอาการบาดเจ็บสักนิดนึง Penny Hardaway เนี่ยเขาเล่นดีมาตลอดตั้งแต่ draft ยันปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บเข่าซ้าย และนั่นแหละคือภัยร้ายของเจ้าตัว หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เจ็บเข่าซ้ายมาตลอดปี เก้าเก้า ปี สองพัน เข่าซ้ายเขาเนี่ยไม่ดีขึ้นเลย เขาเจ็บอย่างต่อเนื่อง และก็แม้จะมีการผ่าตัดซ่อมแซม แต่มันก็ไม่เหมือนเดิม เขาไม่สามารถกลับมาเป็นคนเดิมได้ แล้วหนักไปอีกในปี สองพันหนึ่ง เนี่ยเขาเจ็บเข่าขวาแทรกมาอีก เรียกว่าเพนนีเนี่ยตลอดทั้งอาชีพ ไม่เข่าซ้ายก็เข่าขวา พอเจ็บเข่าขวา เข่าขวาก็เลื้อรังยาวๆ จากปี สองพันหนึ่ง ลามไปปี สองพันสี่ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เจ็บเข่าสองข้างเลย ทำให้ Penny Hardaway เนี่ยไม่สามารถกลับไปเป็นแบบเดิมได้ สื่อมองว่านี่คือหนึ่งในปรากฏการณ์ในยุค เก้าสิบ ถ้าไม่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน เขาจะเป็นซูเปอร์สตาร์ จะเป็นตำนานใน เอ็น บี เอ แบบปฏิเสธไม่ได้ สุดท้ายนี้นะครับ เป็นรายงานของแมวมองถึงความยอดเยี่ยมของ Penny Hardaway ที่ฝากไว้ในวงการบาส เขามองว่าเรื่องแรกเนี่ย เรื่องร่างกายก่อน Penny Hardaway เป็น point guard ที่สูง หกฟุตเจ็ด ทำให้ vision ในการมองเกมเนี่ยทำได้ดีมาก เขาสูงกว่า point guard ทั่วไปในยุคนั้น การจ่ายบอลการมองเกมจะทำได้ดีกว่า และก็ ร่างกายในร่างสมบูรณ์เนี่ย Penny Hardaway มีความคล่องตัวสูงมาก แล้วก็มีความเร็ว การชนะตัวแรก การผ่านตัวแรกเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา แถมพลังกระโดด สปริงมาครบ ทั้งสูง ทั้งเร็ว แข็งแรง สปริงดี แล้วก็ความสามารถของเขาเนี่ย เขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เขาเล่นวงนอกก็ได้ เวลาเจอผู้เล่นไซส์เล็กกว่า สามารถ post play กินตำแหน่งวงในได้ เขาเป็นการ์ดที่มีความได้เปรียบมากๆ ในสมัย เก้าสิบ นะครับ จุดเด่นในการเล่นเกมรุกของ Penny Hardaway เนี่ย เขามองว่า Penny Hardaway เนี่ยเป็นคนที่มี skill การเลี้ยงบอลที่ดีมาก เขาเป็นคนสูง หกฟุตเจ็ด ในสมัยนั้นเนี่ยก็เหมือน forward เนอะ แต่เขาสามารถเลี้ยงบอลคล่องกว่าการ์ดบางคนในลีกด้วยซ้ำ การเอาตัวรอดการชนะตัวแรกเป็นเรื่องที่เพนนีทำได้สบายๆ จุดเด่นอีกหนึ่งจุดนั่นคือการจ่ายบอล vision มุมมอง playmaker skill ต้องบอกว่า Penny Hardaway เนี่ยเป็นคนที่สร้างสรรค์เกมได้ดีมาก เขาสามารถหาจังหวะจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำคะแนนได้ถูกที่ถูกเวลาเสมอ เขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นเมื่ออยู่ครึ่งสนามแดนบน และก็ความสามารถในด้านการทำสกอร์ จะข้ามเข้าหาห่วง จะตะลุยเข้าหาห่วง Penny Hardaway ก็ทำได้ดีมาก และแดนบนเนี่ยจะยิงระยะกลาง ยิงระยะไกล เขาทำได้ทั้งหมด Penny Hardaway เรียกว่าเป็นคนที่มี skill การทำสกอร์ที่ครบเครื่องต้มยำหนึ่งคนในยุค เก้าสิบ และที่พิเศษกว่านั้น ลูกชี้เป็นชี้ตาย ลูกที่กดดันสูงๆ Penny Hardaway มักจะทำได้ นี่คือคุณสมบัติที่ซุปเปอร์สตาร์ควรมี และมันมีอยู่ในตัว Penny Hardaway ส่วนการเล่นเกมรับ การป้องกันที่บอล ด้วยความที่เขาเป็นรูปร่างสวยสูงใหญ่กว่าการ์ดคนอื่น เกมรับก็จะทำได้โดดเด่นกว่า และความเร็วของเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่แพ้การ์ดตัวเล็ก และก็เกมรับในยามที่ไม่มีบอล เขาเป็นคนที่อ่านเกมได้ดี จะเห็นได้ว่าเขาเป็นคนที่ steal ดีมาตั้งแต่เด็ก เขาเป็นคนที่อ่านจังหวะกะจังหวะตัดบอลได้เก่งมากๆ และก็ความสามารถที่มองไม่เห็น เขามองว่า Penny Hardaway เนี่ยเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงมาก เป็นที่รวมใจในเพื่อนร่วมทีม เป็นผู้นำของทีม เป็นคนที่มีวุฒิภาวะค่อนข้างสูง และก็ความเข้าใจในเกม การตัดสินใจในเกม ไอ คิว ด้านบาสเกตบอล จุดนี้เพนนีมีมากกว่าคนอื่น และก็แหล่งข่าวจากคนใกล้ตัวเนี่ย เขาบอกว่า Penny Hardaway เนี่ยเป็นคนที่ซ้อมหนักมากๆ และหมกมุ่นในการฝึกซ้อม ทำให้เขาได้ยืนในจุดนี้นะครับ เอาละนี่คือการ์ดในยุค เก้าสิบ ที่ใครหลายคนคิดถึง แล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ย บางคนเนี่ยชอบเพนนีมากกว่าไมเคิลจอร์แดนด้วยซ้ำ ใครทันยุค เก้าสิบ คอมเมนต์บอกกัน อยากดูใครอีกไทม์ไลน์แบบนี้จัดไปครับ